ปาดโพดโพท่านผู้ชม ช่วงนี้เห็ดปวกระบาด
หอมเลย
ผู้หาก็หาผู้ล้างก็ล้าง
ไปต่อเลยพี่น้อง
อืม ตอนหามาน่ะยังจูมอยู่
ลาบเนาะ
กว่าสิได้ล้างแล้วบานแล้ว
อืมเบิดมือเลยเด้
อืม ตอนเก็บมาน่ะมีแต่ดอกงามๆไงบัดอันนี้พอ
บานบ่ได้น่ะ กินบานไว้
เห็ดปวกใหญ่บ่นี่ตอนเก็บน่ะงามงามพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น่ะมันเริ่มบานหมดแล้ว อืมทางพี่ยังขูดอยู่
อีกโต๊ะหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิดมือ
อำมาลาไปใช้อีกแล้วไปหาเห็ดอีกแล้ว
ไปอีกแล้วจ้าไปเฮ็ด
อำมาลาไปรอบสองอีกแล้วพี่น้อง เขาไปมื้อเช้านี่ก็ได้หลายบ่คะสลอย
ได้เกือบพุ่นละเต็มตาพุ่นละ
เฮ็ดเข้าเมื่อบ้านบ่
ของสลอยเมื่อบ้านนี่ของอำลานี่
อืม
เออ
ของสลอยเนี่ยก็ได้ แต่เพิ่นเอาเมื่อหนึ่งอยู่บ้านเพิ่นเนาะแม่น้องเหมยล่าสุดสิไปอีกแล้วก็สาววันกับยายรุ่นพอมื้อเช้านี่เพิ่นไปเพิ่นบ่ได้นำหมู่
ได้จะบอก
ผู้อื่นเขาไปแต่เขาได้เบิดบัดเพิ่นไปเพราะว่าบ่ได้
เพิ่นชวนไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เลยว่าสิไปอีกรอบสองบ่มีเมื่อยแล้วบ่ไปนำดอกเนาะสวัสดีท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีสบายดีเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ๋าอันนี้สิบโมงกว่าแล้ว
ล้างเฮ็ด มาเลยล้างบ่จัก บ่จักล้าง
คุณยายอันผู้บ่ได้ไปหานำหมู่ต้องล้าง อยู่ล้างเห็ดเนาะถามว่าเฮ็ดแนวใดกินมากะนี่ล่ะหนึ่ง
เป็นหนึ่งไว้
ลาบเนาะ
หนึ่งแล้วก็คันบ่กินก็ใส่ตู้แช่แข็งไว้
ไปก็เด้อพี่น้องไว้ช่วยแหละเพื่อไปก็มา
แม่น้องเหมยจะไปอีกแล้วนะจ๊ะ
ไปกับสวรรค์หาหา
บ่มีไปกับแม่น้องเหมยเมื่อเช้านี่ก็หมานอยู่ได้พ้อเห็ดสี่หมู่เนาะหมู่ที่ห้าน่ะกำลังจูมแต่ว่า
นั่งเตะ
มันหาบ่เห็นมันยังน้อย
หกปี
เดี๋ยวมื้ออื่น
เป็นครึ่ง
เนาะ
อืมพอกันใหม่
แต่ว่าบ่ได้มีคนหาในป่าที่บ่มีไปหาตอนเก็บนะมีแต่ดอกงามๆแต่ตอนนี้นะมันเฒ่าแล้วมันบานแล้ว
ไว้เอ้ย
เพื่อล้างแล้วนี่ก็สิอันนี้เนาะมันบ่คือดอกจูมนะพี่น้องถ้าดอกจุ่มๆแบบอ่าแบบนี้น่ะมันสิเฮาล้างเฮาเก็บไว้นี่ซ้ำนี่นะเนาะเฮาล้างแล้วเฮาใส่ตู้ไว้มันก็ยังสภาพเก่า
เอาไปจุ่ม
หนึ่งมันก็ยังหลายคือเก่าแต่ว่าถ้าดอกบานนะพอหนึ่งแล้วน้อยเดียวนี่
ไปก่อนจ้า
ซ้ำนี่พอดีแม่น้องเมยสิไปต่ออีกแล้วมาแล้วก็หั้งก็กินข้าวแล้วบ่ทันได้ล้างเห็ด
สบายดีนะไปจ้ะ
พากันบ้าเห็ดแต่ละมื้อ
ไปบ่ไปไปกินฮอดไปแต่สิได้เลาะบ่ทันทั่วเลย
แต่ว่าไปมันก็ได้เนาะสิไปกับยายรุ่นกับสาววัน
เสื้อเสียมหน่อยก็ไปงัดอ่ะเสื้อเห็น
ยายบุญไปเลี้ยงงัว
มันไปเรียนรู้สึกกัน
ทีนี้เหลือแต่คุณยายกับน้องเหมย อยู่ล้างเห็ดนะจ๊ะ เอาเขากินกันยังมื้อเช้าหนึ่งเห็ด
หนึ่งแกงเห็ดละโงก
อืม แกงเห็ดละโงกเมื่อคืนนี่ก็หนึ่งเห็ดปวก
กันหนึ่งเห็ด
อันที่หามามื้อนี้ยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้องแต่เอาพากันไปหาอีกแล้ว
กับปูหน่อไม้เด้
อันนี้บ่มีแบ่งไปให้หมู่แน่ เครื่องกระตาเนาะ หมู่ขึ้นมาแต่กรุงเทพ ก็เลยแบ่งไปให้หมู่กิน ไปกับน้อง อ่า แม่น้องเหมยมื้อเช้านี่ก็ได้เหลือกระตาขอดใส่เสื้ออีก ล้างก็สองน้ำสามน้ำพุ่นเด้ ล้างไปล้างมาเฒ่าพอดี
อืม
มันบ่คือเห็ดดอกจูมเนาะ ถ้าดอกจูมมันสิแบบสภาพเก่า ดอกสีบานๆแน่ละบานเนี่ย มันบานไวเด้ คันซ้ำนี่นะค่ำมาแล้วมันก็บาน ตื่นมาอีกทีนี่ก็จนเฒ่าเนาะ ตอนเก็บมานะมีแต่ดอกงามๆบ่มีดอกเฒ่าเด้ ตอนเก็บมานะแบบนี้แหละ พอเพื่อมาเฮือนสายๆมาแล้วบานเบิดแล้ว ล้างเห็ดนะจ๊ะ เห็ดละโงก
เพื่อสิแล้ว
ก็ได้ดอกสองดอก เห็ดละโงกขาว อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบ
โอ้ชุบชูมเลยเมื่อย
ตระกูลเห็ดปวก คุณยายยังขูดบ่แล้วอยู่
ไม่เอื่อยเอื่อย
มื้ออื่นบ่มียังสิไปอีกเนาะ เห็ดน่ะก็ออกแค่บ่กี่มื้อเท่านั้นล่ะ
เฮ้ย
ประมาณมื้อสองมื้อนี่ก็เบิดแล้ว
หาแต่มืออื่นนะ
เนาะเพราะอันนี้มันออกแต่มื้อวานแล้วมื้อนี้ก็เริ่มบาน มื้ออื่นแล้วก็เบิด ล้างเห็ด คุณยายเป็นแผนกล้าง แต่ว่าขั้นหนึ่งก็หน่อยเดียวได้พี่น้อง เห็นว่าหลายๆแบบหนึ่งนี่ได้ประมาณโลเดียว หนึ่งหวดเดียวนะ ได้อยู่ถ้วยเดียว มันบานละหนึ่งแล้วเพราะมันเหี่ยวเนาะ จากเห็ดบักหลายๆเนี่ยหนึ่งได้หน่อยเดียวเด้
คันจุ่มนะใครแน่
อืม คันดอกจูมมันก็สิ
อืมมันกระบลงอะไร
บ่ค่อยเหี่ยว ฤดูกาลเห็ด มื้อเช้านี่ก็แบ่งกันไป อำมาลาก็ไปกับสาวร้อยเบ้าอ้อย ยายรวยก็บ่แม่นอยากไปบ่
เฮ้ยคันป้าลงมา
เอาหลานยากหลาน
คันป้าลงมาเอาให้
คันมีผู้เอาให้ก็ยายรวยแล้วไป
เอออีรวยแห้งไปแล้ว
สาววันน่ะไปกับยายรุ่นน่ะบ่ได้ไปแถวนี้ แถวหางนานี่ มันออกแต่บ่อนออก แต่บ่มีก็ไปกับแม่น้องเหมยไปโคกป่าพุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไป แต่บ่มีคนหานี่ได้หลาย แต่ว่าหาบ่ได้ทั่วดอก
มันคนหลายทางนี้นะบรรณบ่อนะ
อืม
แต่ว่ามัน
โอ้ยอย่าสะไปสะมาละยาย
เฮ็ดก็สิบ่หลายปานใดนั่นแหละ
ต้องขูด ขูดดินขูดตีนมันออก แล้วจังมาล้าง ล้างก็กลัวสิแล้วพี่น้อง อันหาเห็ดนี่ม่วนอยู่ ตอนเก็บนี่เก็บเอาให้เรียบดอกน้อยดอกใหญ่ แต่พอตอนล้างแค่นั้นล่ะบ่มีไผอยากล้าง
มาเชื่อม
ตอนเก็บน่ะมันม่วน ตอนล้างน่ะมันเมื่อย
นี่สิเรียก
ล้างกับขั้นสองสามชั่วโมงหุ่นกว่าสิแล้วนี่ ล้างอยู่สามน้ำ
บ่แต่เช้าพุ่นนะแต่ว่าท่าน
แต่ว่าอยู่ตลาดก็หลายแต่บ่ฮู้เขาขายโลเท่าไหร่โลละจักร้อย
บ่แพงดอก
เนาะ แต่ซุมื้อนี้แถวบ้านได้ยินว่าโลละสองร้อยแต่เห็ดละโงกโลละสองร้อยห้าสิบบ่มีซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
ก็คือบ่
ซื้อมาหามาให้คุณยายโลครึ่งแต่แถวบ้านปีนี้นะเห็ดละโงกบ่ค่อยออกเด้บ่ค่อยมี แต่ว่าเห็ดปวกออกหลายปีนี้เนี่ยบ่ว่าสิเป็นเห็ดปวกปีเห็ดปวกกลาง เก็บแบบสะใจ อย่าลืมติดตามชมคลิปบ่าวหมีพี่น้องเก็บเห็ดม่วนม่วนก็สิเป็นครั้งแรกของปีนี้ที่ได้เก็บเห็ดหลายกระดอกกระเดียหมู่ใหญ่คัก ตื่นเต้นได้ตอนเก็บนี่ลุ้นตลอดหมู่นี่ได้หลายบ่หมู่นี่หมู่ใหญ่บ่พอเห็ดปวกแล้วมันออกเป็นหมู่พี่น้องคันเฮาเห็นแล้วมันก็คือได้คันบ่เห็นแล้วก็คือบ่ได้เนาะคันพ้อหมู่ใหญ่ก็เต็มกระตาเลยหมู่เดียว มันออกบ่คือเห็ดอย่างอื่น แต่ว่าคันดอกน้อยดอกจูมมันก็หายากอีกเด้อบ่เห็นคันบ่เคลียร์หาอีหลีจนเหยียบพุ่นล่ะ มันสีดำๆคือใบตอง แต่ว่าคันมันนั่นเริ่มบานแล้วมันก็หาง่ายอยู่ขาวหุ่งอยู่ เห็ดท่านผู้ชมโพดโพว่าเห็ด ล้างเห็ดปวก ล้างเห็ดปวก
เฒ่าแล้ว
คือสิแซ่บ
รอบที่เท่าไหร่ยายรุ่นนี่นะ
รอบที่สองจ้า ยังบ่พอแกง
โอ้ ยไปหาเห็ดรอบสองพี่น้อง
จะมันจะไปสบายจ้า
เกือบตายเห็นหมู่ไปได้บัดเจ้าของไปบ่ได้คือหมู่
บ่เห็น
อำมาลาก็ไปรอบสองบ่ได้จักดอกว่าสิไปรอบสามอีกแล้ว ไปบ่ถึกหม่องก็บ่ได้เด้การหาเห็ดปวก มันก็ขึ้นกับดวง คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดเขาเจ้าว่า คนดวงซวยไปหาเฮ็ดกับพ่อขี่ <laughs> บ่มีไปมื้อเช้าผัดได้เนาะดีแต่ไปถึกหม่องมัน ก็เลยได้โลด
โอ้ยไปมี
ถ้าไปบ่ถึกหม่องก็ย่างจนขาลาก
ย่างไม่ใช่ก็บ่เห็นเฮ็ดถ้าย่างใช่ก็บ่เห็นเฮ็ด
อันนี้เพิ่นไปหม่องบ่มีหามื้อเช้านี่ล่ะบ่มีก็บ่ได้หาเบิดดอกหาที่ได้แล้วก็มาเนาะ
ไปบัดนี้มีแต่คนรถเขาจอดในเที่ยงอันป่าน่ะสองสามคัน
อืม
ยังบ่ทันได้มาอันทะเลงจอดอยู่หั่น
ตอนซุข่อยไปมื้อเช้าบ่ได้มีคนจักดี้
เฒ่าเลี้ยงงัวในห่มบกนั่นละวะโอ้ยเขาอีปีน่ะเมื่อเลยเต็มกระตาละวะ
ก็เลยได้หน่อยเดียว ดีแต่บ่มีบ่ได้ไปนำพี่น้องรอบสอง
มันสิพ้นอีกอยู่บ่เนาะ
เมื่อยยังตัวชนกำลังพ่นก็มี
ไปจอบไหม
เนาะมื้ออื่นเดี๋ยวสิไปหาใหม่
แก้มือใหม่
เพราะว่าไปเห็นอันที่เห็นไว้น่ะก็มันกำลังพ่นกำลังโผล่
สิบ่พ้อหมู่ ไปยามเช้าสิบ่พ้อหมู่ใหม่อีกนำบ่
ดอกน้อยๆจุ่มๆเนาะบัดหาหมานพี่น้อง บางคนก็ได้เป็นหาบมา
อืม
บางคนไปหาก็บ่พอแกง
บางคนก็บ่ได้แกง
เขาสาวลอยเขามาลามื้อเช้าไปได้หลาย ก็เลยไปรอบสองบ่ได้จักดอก
มันเบิดเฮ้ยมันบ่ได้มีแต่เฮาเฮ้ยเนาะเฮามาหมู่ก็เลาะ
อืม เห็ดปวกระเบิด เห็ดปวกมันก็ออกแค่บ่กี่มื้อพี่น้องมื้อวานนี่มันส่วนใหญ่ก็มีแต่จุ่มเนาะมื้อนี้มื้อที่สองบ่เกิน สามสี่ มื้อคือเบิดเพราะมันออกพร้อมกันจุ่มบานแป๊บเดียวอืมอันนี้เพิ่นได้บ่หลายเพิ่นเลยว่าสิแกงใส่หน่อไม้เพิ่นว่า
ว่าจะแกงใส่หน่อไม้เห็ดปวกมันแซ่บเด้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกไปเอาหน่อไม้บ่งเด้อวันมาแกงมันจังแซ่บ
อยู่น้องบ่
หน่อยบกมันใส่อีกแล้ว
อยู่หนองก็มีอยู่ในแถวข้างคอกหมูน่ะก็มี
อันแดงเชิงกอเขาปลีเนี่ยก็งามๆหน่อไม้ใหญ่หน่อมันก็มีแหละ
อยู่หนองก็บ่ได้อึดอยู่ในสระน่ะหน่อไม้บง
โอ้ ไปหักเอาหน่อมันเด้อไว้ไว้ไว้มาสิต้มนี่
หน่อแหนงมีเบิด
ยาวลายได้แกงบ่แซ่บเด้อ
สรุปจะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
จะพายแน่สิกินน้ำ
ปาดเห็ดไข่พี่น้องเขาขายกิโลละห้าแสน
โอ้โต
เจ็ดร้อยแปดร้อยบาทพุ่นเนี่ย
บ่ซื้อดอกเองบ่ได้แซ่บปานใดดอกบ่เท่าเห็ดปวก
อืม แต่ว่าเอาไปแกงบ่เป็นตากินนะพี่น้องจ๋าเห็ดไข่
บ่แซ่บ
มีแต่เอาไปไปจี้ป่นปิ้งป่นแจ่วเห็ดไข่เนาะมันสิหอมเนาะหอมเป็นเอกลักษณ์หอมนี่เห็ดไข่นะจ๊ะหลังสีเขียวๆแบบนี้อันนี้จะเป็นเห็ดปวกตาบตระกูลเห็ดปวกนี่แต่มันออกบ่เป็นหมู่ดอกนี่แซ่บสไตล์เดียวกันกับเห็ดปวกเนาะเขาเรียกเห็ดตาบมันดอกใหญ่ เห็ดปวก ซ้ำนี่พอดีแกงเนาะ นี่
พี่พี่อยู่ข้างพี่แม่อันไปพังไก่ไก่ก็ตายโคโลที่แม่นอนเลยตายเลย
แต่ว่าของคุณยายเนี่ยพากันหนึ่งไว้เดี๋ยวนี้ อันนี้เห็ดผึ้งข้าว
คือบอกกับตานี้
เอาไปให้ยายยายจีป่นเนี่ย
เอาไปแล้ว สิแกงน้ำไม้มันสิบ่แซ่บ ไม่อยากจาม
มื้อเช้าก็กินข้าวหนึ่งเห็ดปวกหนึ่งแต่เมื่อคืนทั้งก็มากินมื้อเช้า อันนี้ก็เอามาลาหนึ่งไว้สงสัยใส่ตู้ไว้
นะให้เธอเอามือบ้านตัวกินบ่เบิดคืน
ไปหาเห็ดกับคันได้นะม่วนอยู่พี่น้อง คันบ่ได้แล้วก็เมื่อยบ่อยากไปลำ เนาะ อืมสาววันกับยายรุ่นนี่ไปสองรอบก็บ่ได้สองรอบ มื้อเช้าเลยก็ไปบ่ถูกหม่องมันบ่มีบ่
มันเบิดเลยโคกค่ะนะมันมันบ่มีป่าหั่นเลย คนหลายกว่าป่าเฮ็ด
คนหลายกว่าเห็ด
สองแต่หมองเก่า
ถ้าไปพ้อหมู่ใหญ่ก็ซ้ำสิเก็บเด้อพี่น้องเต็มกระตา
อันนั้นเก็บหมู่หนึ่งก็เพื่อคนจะมาเพาะเนาะ เฮ้ย
บ่ได้มีคนจักดีมื้อเช้านี่
มื้ออื่นบ่จักค่อยเต็มยั่วๆ
คันเขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าก็บ่ไป ไปหาเห็ดปวกนี่คัน มันต้องฮู้หม่องเด้พี่น้องฮู้หม่องฮู้บ่อนออก มันบ่ได้ออกมั่วคือเห็ดทั่วไป หม่องที่มันเคยออกมันก็ออก เราต้องรู้จักว่าปีที่แล้วเราเก็บอยู่ไส ออกออกเป็นหมู่ ถ้าพ้อหมู่ใหญ่ก็ได้หลาย คันจูมนะซ้ำหนึ่งน่ะบ่เห็น มันดำ มันกลมกลืนกับใบไม้ ถ้าบานก็รับทราบอยู่ คันคนบ่เห็นก็เฒ่า มื้อนี้ถือว่าคุ้มเนาะไปหาเห็ดน่ะ ถือว่าได้หลายได้เก็บสมใจ คันมื้อใดไปแล้วบ่ได้น่ะคือบ่อยากไปอีกแล้ว ของยายก็หั้งกันล่างแล้วกว่าสิแล้ว เขายังว่าสิหลาย อันนี้ผู้ดีแกงแกงใส่หน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกแล้วก็ใส่ผักกะแยง ยายมาแล้วเราไปเลี้ยงงัวแล้วก็ได้หน่อยหนึงแล้ววะ เห็ดปวกกลาง แต่มันก็ยังสิออกอีกรอบอยู่เด้ รอบสุดท้ายจะเป็นเห็ดปวกน้อยเห็ดปวกจิกเห็ดปวกดอกดำๆนะ
ฝนตกดูแล้วมันออกหลาย
แต่อันนี้ก็สิออกหลายรอบอยู่ ปีใดฝนดีเนี่ยออกหลายเห็ดปวกเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดีจ้า
สบายดี
กินข้าวตอนบ่ายได้มั้ย
แกงหน่อไม้
กินแล้วแล้วก็ไป
อย่าบอกได้กินข้าวแล้วไปต่ออีกนี่
อืม
พ้อกันมื้ออื่น หาเห็ด
ซื้อถุงมือกวนคามเลี้ยงงัวตะเวน